อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่ชอบอนิเมะกันทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมสินะชมคุมา Channel นะฮะ เราอยู่กันใน map Anime Dimension นะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าสปอนเซอร์เราอย่าง First Shop เนี่ยนะครับ รับบริการเติมนะฮะเพชรนะครับจากเกม Anime Dimension แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่รอช้านะครับ ก็จัดไปเลยฮะเพื่อจะซื้อตัวละครทั้งหมดนั่นเอง ผมก็เลยจะซื้อตัวละครทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเล่นทุกตัวแล้วก็เอามาจัด tier rank กันนะครับ วิเคราะห์กันว่าตัวไหนเก่งอะไรไม่เก่งยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัด tier rank กัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งอะไรยังไง ตัวไหนน่าเล่น ไปดูพร้อมกัน let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย โอเค มานะครับทุกคนได้เวลาจัด tier list กันนะครับว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งหรือว่าอะไรยังไงกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะบอกไว้ก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับในการที่ผม เติมนะครับ <laughs> เติมเพชรนะครับจากร้าน First Shop เนี่ยนะครับมาลองทุกตัวนะครับว่าตัวไหนอยู่ใน tier ไหนนะครับก็จะจัดระดับตามนี้เลยเนาะก็มี rank S rank A B C D นะครับเดี๋ยวจะมาจัดอันดับกันนะครับตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเฮ้ยไอตัวนี้ผมว่ามันน่าจะอยู่ระดับนี้มากกว่านะพี่อะไรประมาณนี้นะครับก็ถกเถียงคอมเมนต์กันได้นะครับนะยังไงผิดพลาดตรงไหนขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับขอโทษล่วงหน้าก่อนเลยนะฮะอ่ะนะครับข้อมูลวันนี้ค่อนข้างยาวคลิปนี้ไม่รู้ยาวหรือเปล่านะมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยฮะกับนารูโตะนะครับนารูโตะเนี่ยนะครับผมให้เป็น rank D เลยทุกคน <laughs> นารูโตะนะฮะ skill ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ skill ของเขาจะอยู่ในช่วงกลางๆนะครับไปจนถึงระยะใกล้กันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นตัวที่ เราต้องวิ่งหาคู่ต่อสู้นะฮะเพื่อจะทำ damage ใส่แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างจะช้านะครับเพราะว่ามันต้องมี skill ที่ต้องสร้างร่างแยกใช่ไหมมาทำกระสุนวงจักรนะครับแถมพอทำเสร็จแล้วเราต้องวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับเพื่อจะ ยัดพลังใส่หน้ามอนนะฮะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างช้ามากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับซึ่งเป็นตัวฟรีที่ไม่ค่อยจะน่าเล่นเท่าไหร่นะครับก็น่าจะต้องรอร่างใหม่ๆนะสำหรับนารูโตะเนาะอย่างเช่นร่างโหมดเซียนร่างจักระเก้าหางอะไรพวกนี้ผมว่าอนาคตตัวนี้อาจจะเก่งมากๆแต่ว่าตอนนี้กากอยู่นะครับนะสำหรับใครจะเล่นนารูโตะก็ คิดดีๆแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค มาตัวต่อไปกันเลยฮะกับลูฟี่ของเรานะครับลูฟี่นะฮะ ไปอยู่กับเพื่อนมึงเลยนะครับนะ <laughs> อยู่ rank D เหมือนกัน ตัวนี้ผมให้ rank D นะครับเพราะว่า skill ค่อนข้างจะเจาะจงมอนไปนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยจะ AOE เท่าไหร่นะskill ส่วนมากของเขาไม่ AOE เลยนะครับ แถม skill ค่อนข้างจะระยะใกล้มากๆด้วยนะฮะ โดย skill โดยรวมของเขาอะนะ แล้วก็ skill ulti เนี่ยนะครับถึงจะเป็น Gatling gun เนาะปืนกลยางยืดนะครับ ถึงจะรัวนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะใกล้มากๆเลยนะแบบระยะมันใกล้มากๆ ไม่เหมาะกับการที่จะเป็นตัวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ คงต้องรอร่างใหม่ๆเหมือนกันสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์2เกียร์3เกียร์4 Snake Man นะครับว่ากันไป ถ้ามีร่างเกียร์2ผมคิดว่าน่าจะเก่งอยู่พอสมควรเนาะผมว่าน่า skill น่าจะเร็วกว่านี้นะครับก็ต้องรอตัวเกมอัปเดตกันต่อไปในอนาคตเนาะว่าตัวนี้จะเก่งหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ให้ rank D ไปก่อนสำหรับลูฟี่ร่างแรกของเรา ต่อไปฮะมาที่ลูกพี่อิจิโกะของเรานะครับสำหรับอิจิโกะฮะผมมอบให้เป็น rank C นะทุกคนนะ อิจิโกะอยู่ใน rank C นะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะแก่การเริ่มต้นที่ดีนะครับหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาแล้วในดันของ Demon Slayer นะครับ skill แรกๆนะฮะ skill แรกของเขาอาจจะห่วยหน่อยนะครับแต่ว่า skill 2 skill 3 skill 4ถือว่าไกลแล้วก็ปั่นมอนได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับเริ่มต้นก็ถือว่าตัวนี้เหมาะแก่การเล่นมากๆครับและคาดว่าถ้าหากตัวนี้มีร่างใหม่ๆนะครับอย่างเช่นร่างบังคงบังไคอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะเท่มากๆนะครับผมอยากเห็นร่างคาตานะของเขาอะนะครับผมว่ามันเพราะผมชอบร่างนั้นที่สุดละ <laughs> น่าจะเท่มากๆนะครับคงโหดมากๆเลยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีฮะสำหรับอิจิโกะนะครับใครอยากจะลองเล่นนะครับลองเล่นได้ตัวนี้ ต่อมาฮะมาที่โกคูของเรานะครับนะโกคู motherfucker เอาไปเลย rank D นะ <laughs> ตัวนี้ ผมให้เป็น rank D เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าสำหรับโกคูแล้วในเกมนี้นะครับที่เป็นร่างปกติเลยเนาะถือว่ายังกากมากเลยกากสัตว์เลยนะ คงจะไม่ได้เป็นตัวลูกรักเหมือนเกม All Star นะครับที่แบบไม่ว่าจะร่างไหนมึงก็เก่งนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผมยังไม่รู้ว่า Anime Dimension เนี่ยเขาอวยเกมเขาอวยอนิเมะเรื่องอะไรนะครับแต่สำหรับโกคูในร่างนี้ถือว่า skill แรกๆเนี่ยจะสั้นมากๆแถม skill ที่2เนี่ยโอ้โหเรียกว่าห่วยเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ดวงฮะว่าจะโดนหรือไม่โดนด้วย skill ที่3ฮะพลังขึ้นเต่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ระยะก็กลางๆนะครับ skill ที่4เนี่ย ulti นะครับ มันอลังการก็จริงฮะแต่ว่ามันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะสำหรับบอลเกนกินะครับก็ต้องรอร่างใหม่ๆเช่นกันนะสำหรับตัวแถวล่างเนี่ยนะครับ คิดว่ามีซุปเปอร์ไซย่าขั้น1ขั้น2ขั้น3แล้วก็บลูมีร่างนู้นร่างนี้คิดว่าอนาคตน่าจะเก่งกว่านี้มากๆนะฮะเพราะตัวละครพวกนี้นะครับมันมีอะไรให้เราเล่นได้อีกเยอะเนาะรอกันต่อไปแล้วกันสำหรับตัวต่อไปนะฮะกับเดกุคุงของเรานั่นเองเดกุฮะผมให้เป็น rank C ละกันนะครับนะ ตัวนี้อยู่ใน tier C นะครับเดกุเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ ผมแนะนำมากที่สุดแล้วนะครับในคลิปต่างๆที่ผมเคยอัดไปผมแนะนำตัวนี้มากที่สุดแล้วฮะด้วย skill ที่หลากหลายนะครับแล้วก็วงกว้างทำ damage ต่อเนื่องได้ดีนะครับทุก skill มีประโยชน์หมดเลยนะฮะแนะนำว่าถ้าหากเข้าเกมนี้ครั้งแรกหรือใครที่คิดจะเล่นเกมนี้ตอนนี้นะครับ มันจะให้เลือกตัวละครนะครับฟรี1ตัวผมแนะนำให้เลือกเดกุนะครับเป็น main ตัวแรกเลยนะครับมาเล่นจะได้เร็วต่อการเวลมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตถ้ามีร่าง full cow นะครับ นะ full cow 100% ก็น่าจะโหดสัตว์หมาเลยดี น่า <laughs> จะเจ๋งมากๆเลยนะตัวนี้ต่อไปฮะมาที่ซากุระของเราเลยนะครับน้องซากุระนะครับตอนนี้ผมให้ rank 4นะฮะสำหรับซากุระนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ drop จากด่านนะครับ drop ฟรีนะฮะไม่ต้องซื้อนะทุกคนตัวพวกนี้ผมว่าเก็บจากด่านน่าจะดีที่สุดนะฮะเอาเพชรไปซื้อตัว 1,600 ดีกว่า skill ตัวนี้ไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับ skill ค่อนข้างจะไปในทางใกล้หมดเลยนะ skill ระยะใกล้หมดเลยแต่ว่ามี skill หนึ่งที่ดีมากๆนะครับจนเขาได้ rank 4เนาะก็คือ skill heal นั่นเองสามารถ heal เลือดได้นะครับแล้วก็สามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยซึ่งเหมาะจะเป็นสาย support มากๆเลยนะสำหรับใครที่เอาไปลงด่าน Demon Slayer แบบ hardcore เพื่อหาการ์ด drop แบบ2ใบเนี่ยแนะนำตัวนี้มากๆนะครับแต่ว่าถ้าลงคนเดียวผมไม่ค่อยแนะนำนะฮะสำหรับซากุระแต่ถ้าเอาไป sup เพื่อนเนี่ยอันนี้แนะนำมากๆนะครับนะซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวที่สามารถ heal เพื่อนได้ในตอนนี้นะครับทุกคนแนะนำมาที่ตัวต่อไปฮะกับนัตสึจาก Fairy Tail นะครับสำหรับตัวนี้ผมให้ rank C เหมือนกันนะครับนะสำหรับนัตสึนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ drop จากด่านอีกเช่นเคยแต่ก็เป็นตัวที่ดีนะฮะด้วย skill ไฟที่หลากหลายนะครับข้อเสียเดียวเลยก็คือ ulti อาจจะแทบ ulti เนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับแต่ถ้ายังมีร่างมังกรอีกเนี่ยผมว่าในอนาคตตัวนี้อาจจะดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับเราติดตามกันต่อไปสำหรับนัตสึยังเฉยๆอยู่สำหรับผมในตอนนี้เนาะใครเล่นนัตสึก็บอกกันหน่อยแล้วกันว่าดีหรือไม่นะตัวต่อไปฮะกับคิลลัวนะครับจาก Hunter x Hunter นะฮะตัวนี้ผมให้เป็น rank B ครับผม นะสำหรับคิรัวนะฮะถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควรฮะด้วย skill สายฟ้าที่ cooldown ค่อนข้างเร็วนะฮะแต่ระยะจะค่อนข้างสั้นพอสมควรนะครับก็คือมันโดนใกล้ๆมากๆเลยนะครับแต่มันโดดเด่นในเรื่องของ skill ulti ของมันนะครับที่สามารถใช้ skill อื่นๆได้แบบต่อเนื่องโดยไม่มี cooldown นะครับก็ถือว่าดีและก็เหมาะที่จะเอาไปเล่นเป็นตัวระดับ B ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะฮะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันก็คือ skill ค่อนข้างจะระยะสั้นมากๆนะครับนะแต่แลกมาด้วยกับ ulti ที่มี cooldown แบบ no cooldown นะครับใช้ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ต่อไปฮะมาที่อีกตัวหนึ่งจากเรื่องไสยเวทนะครับกับพระเอกของเราอิตาโบรินั่นเองนะฮะ สำหรับตัวนี้ผมให้เป็น rank B นะครับนะเท่าที่ผมเล่นมานะครับตัวนี้นะครับจริงแล้วก็ drop จากด่านเหมือนกันนะเป็นตัวที่ skill หลากหลายดีนะฮะแล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยแถม skill ulti สามารถ buff damage ให้ตัวเองนะครับแถมรี cooldown skill ที่เราใช้ไปก่อนหน้านะฮะ skill 1 2 3 ด้วย ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ แนะนำให้เล่นจริงตัวนี้เฟี้ยวนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ skill โดดเด่นก็จะเป็น skill ulti นะฮะถือว่าดีนะครับ แล้วก็ตอนที่เรากดใช้เนี่ยนะครับ skill 3เหมือนจะเปลี่ยนเป็นกระทืบพื้น3รอบด้วยมั้ง ต่อมาฮะมาที่แอสตาของเรานั่นเองนะครับสำหรับแอสตานะครับก็ผมให้เป็น rank B เหมือนกันสำหรับตัวนี้ แอสตานะครับหนึ่งในตัวที่ทำ combo ต่อเนื่องได้ดีนะฮะด้วย skill ที่มีทั้งกว้างไกลแล้วก็มีการปั่นนะฮะคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ทำ combo ได้ดีมากแถม skill ulti นะฮะกว้างด้วยนะครับถือว่าน่าเล่นมากๆสำหรับตัวนี้นะแอสตาถ้าหากว่ามีร่างปีศาจผมว่าน่าจะโหดกว่านี้เนาะร่างที่มันมีปีกนะครับก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ulti แม่งโคตรกว้างนะ <laughs> เป็นดาบยักษ์เนาะเท่มากเลยตัวนี้นะฮะ ตัวต่อไปฮะมาถึงคนขายประกันนะครับอากาศะนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับผมให้เป็น rank B เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นตัว top ของ rank B เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะคลิปที่แล้วเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับผมชอบแค่ไหน <laughs> skill มันโดดเด่นนะครับทั้งระยะไกลระยะโจมตีระยะ ทั้งระยะโจมตีที่ไกลพอควรนะฮะแถมพุ่งไปหาคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับโหดสุดก็คือ ulti นะครับ ขยายวงจรเวทของเขานะฮะที่สามารถ buff damage นะครับให้แรงขึ้นแถมทำให้ skill ทุก skill เนี่ยระยะกว้างขึ้นด้วยนะครับแถมรี skill ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับพอเรากดใช้ ulti เนาะ skill 1 2 3 จะถูกรีด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับน่าจะเป็น top ของ rank B ได้เลยตัวนี้นะครับ tier B ยกให้เป็นอากาศาเลยนะฮะตัวนี้ drop จากด่านด้วยนะครับอาจจะ drop ยากนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าลองเล่นดูแล้วกัน ต่อมาฮะมาที่น้องทันจิโร่ของเรานะครับจากเรื่อง Demon Slayer นับตัวนี้ผมเล็งอยู่ว่าผมจะให้ A หรือให้ B นะครับแต่พอมาวิเคราะห์ดีๆแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ rank B อยู่นะฮะจะอยู่เคียงข้างกับอาคาสะเลยโดยในโหมดนี้เนี่ยเขายังใช้ปานวาลีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำ skill ได้พลิ้วและก็รวดเร็วดีนะระยะ skill ที่มีทั้งใกล้ไกลนะครับแถมต่อเนื่องได้ด้วยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่น combo ได้สนุกและก็มันมากๆแต่ต้องมาดูกันนะฮะว่าวันที่ทันจิโร่ในรูปแบบปานตะวันที่จะออกเนี่ยนะครับอีกประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยนะครับมันจะโหดแค่ไหนเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยผมให้เป็น rank B ก่อนละกันเพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เก่งกว่าทันจิโร่อยู่ในตอนนี้นะครับนะซึ่งมันก็คือตัวถัดไปที่ผมจะพูดนี่แหละนะครับแต่ก็ถือว่าดีฮะสำหรับทันจิโร่ใครที่ชอบปานวาลีก็ เล่นได้ฮะตัวต่อไปฮะกับลูกรักของผมเลยเซนนิสึนะครับตัวนี้นะครับแน่นอนผมให้เป็น rank A นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ให้ rank S วะจริงตัวนี้มันเก่งนะเว้ย แต่ผมมาวิเคราะห์แล้วเนี่ยผมว่ามันยังเทียบชั้นกับพวก rank S ไม่ได้นะครับผมก็เลยให้ A ก่อนแล้วกันนี่คือตัวที่ผมเล่นเยอะมากๆนะฮะด้วย skill ที่รวดเร็วของปานอัศนีของเขาเนาะทำให้ combo skill สนุกมากๆนะครับถึง damage จะไม่แรงแต่แลกมาด้วยการ combo skill สุดมันนะครับทำให้ damage เนี่ยมันพุ่งแบบต่อเนื่องเนาะ แถม ultimate นะครับหรือว่า ulti ของเขาสามารถ buff นะครับทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันรวมไปถึงการใช้ skill อื่นๆแล้วก็การโจมตีด้วยหรือเปล่าและอีกความสามารถหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับเซนิสึนะครับก็คือตอนที่เราใช้ ulti หรือว่า skill ที่ 2 ของเขาเนี่ยนะครับสามารถทำให้หลบการโจมตีของมอนที่โจมตีมาใส่ตัวเราได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยจะ warp ไปมานะครับซึ่งไม่สามารถโดน damage ได้นั่นเองนะฮะเซนิสึก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับบางคนอาจจะยกว่าให้เป็น rank S ก็ได้แต่สำหรับส่วนตัวผมว่า อยู่ rank A ไปก่อนแล้วกันนะครับตัวต่อไปฮะโทโดโรกิโชโตนั่นเองนะครับจากเรื่อง My Hero Academia นะครับตัวนี้ผมมอบให้เป็น rank A เหมือนกันเนาะตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่โชว์ความเท่ของการใช้ไฟและน้ำแข็งเข้าด้วยกันนะฮะ skill ออกมาในทางกลางๆถึงไกลนะครับแล้วก็ skill ออกไปทางด้านหน้านะฮะข้อเสียของมันคือไม่ AOE มากเท่าไหร่นะครับแถม ulti นะฮะตอนใช้ ulti เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างกินนานมากๆนะฮะเหมือนโชว์ความอลังการมากเกินไปแถมไม่มี buff อะไรเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่แลกมาด้วย skill ไฟที่สามารถ burn damage คู่ต่อสู้ได้นะเป็น skill ที่3นะครับถือว่าดีมากๆนะเอาไว้ burn damage หรือว่าตัวละครที่มันอยู่นิ่งๆอย่างเช่นบอสได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่ดีนะฮะ มาที่ตัวต่อไปฮะกับ rimuru นะครับตัวที่หลายคนบอกว่าพี่มันไม่โคตรเก่งเลยไอ้บ่าวเนี่ยไอ้หำเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้ผมยกให้เป็น rank S นะครับสมคำร่ำลือจริงๆฮะหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาแล้วนี่คือตัวที่ทำ damage ได้ครบนะครับมีทั้งไกลใกล้และสามารถรวบรวมมอนได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะแถม skill ulti นะครับกว้างจะจัดนะฮะและตอนใช้ skill เนี่ยตัวเราจะลอยขึ้นด้วยนะครับซึ่งมอนไม่สามารถโจมตีใส่ได้นะถือว่าเป็นอมตะชั่วขณะเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วจริงๆฮะสำหรับ rimuru นะครับแนะนำจริงฮะ skill ulti แม่งโคตรกว้างและก็ไกลมากๆนะครับก็เลยยกเป็น rank S ไปสำหรับ rimuru นะฮะ ตัวต่อไปฮะกับเมกุมินะครับเมกุมิเนี่ยนะฮะผมยกให้เป็น rank A แล้วกันนะครับสำหรับ เมกุมินะครับตัวนี้ไม่ค่อยต่างอะไรกับโทโดโรกิสักเท่าไหร่เนื่องจาก skill เนี่ยที่เน้นเจาะจงมอนซะส่วนใหญ่เนาะแถม skill เนี่ยไม่เน้นวงกว้างด้วยนะครับแต่ว่าเน้นไปทางด้านหน้าเนาะแถม ulti ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะช้านะครับถึงมันจะอลังการเนาะ Explosion ระเบิดแม่งเลยไอ้ซัดเนี่ยนะครับและตอนชาร์จตีเนี่ยนะมันจะดูดมอนมารวมกันด้วยนะครับแล้วก็ระเบิดเนาะถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ที่จะเอาไปลงดันเพื่อทำเวลานะแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวตัวต่อไปฮะกับอาจารย์โกโจนะครับแน่นอนตัวนี้อยู่ใน rank S แน่นอนครับแน่นอนครับสำหรับผมเนาะ นี่คือตัวที่ damage แม่งแรงเหี้ยๆเลยนะ ด้วย skill ที่มันทำ combo กันอย่างลงตัวเนาะ skill ดูดมอนนะครับ skill แรกมันดูดมอนได้ skill ที่2คือทำลายมอน skill ที่3เนี่ยนะฮะสามารถ ทำ damage ต่อเนื่องใส่คู่ต่อสู้ได้รัวๆนะครับแล้วก็อยู่นานด้วยและ skill ultimate ที่แรงมากๆก็คือเอา skill 1กับ2มารวมกันยิงพลังและโคตรไกลนะไม่แปลกนะที่อาจารย์คนนี้แม่งเทพฝัดประหลัดบอกจริงๆผมแนะนำจริงๆฮะอาจารย์โกโจนี่มันเก่งจัดเลยนะฮะเป็นตัวที่แบบ เอาไว้ตบบอสได้แบบทีเดียวจอดได้ทีเดียวจอดได้เลยอะนะครับ ซึ่งไม่รู้อนาคตเขาจะเก่งเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าหรือจะโดน nerf ยังไงก็มารอดูกันแล้วกันนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายเลยฮะกับน้องเซเบอร์ของเราฮะตัวนี้ก็ยกเป็นระดับ S เหมือนกันนะสำหรับผมนะก็อยู่ในระดับ S เหมือนกันด้วย skill ที่ AOE ค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็รุนแรงมากๆแล้วก็ ulti เนี่ยไม่ต่างอะไรกับโกโจเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นมากๆนะครับแต่ว่า skill ที่3ของเขาก็ค่อนข้างจะอ่อนไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าให้เลือกให้ผมเล่นเซเบอร์กับโกโจเนี่ยผมน่าจะเล่นโกโจดีกว่านะครับ แต่2ตัวนี้ค่อนข้างเก่งพอๆกันนะครับแต่ แต่ถ้า 3 ตัวนี้นะครับในระดับ S ถามว่าเล่นตัวไหนดีนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบสาย AOE ฮะแบบ skill ต่อเนื่องมากๆเนี่ยให้เล่น rimuru เนาะสำหรับใครที่แบบชอบแบบ damage ทีเดียวมัน ทีเดียวจอดอะไรเนี่ยนะครับแนะนำโกโจเนาะลองลงมาก็มาเล่นเซเบอร์ได้นะครับ skill หลากหลายเหมือนกันนะครับมีทั้ง AOE มีทั้งเจาะจงคู่ต่อสู้นะครับแน่นอนว่าผมไม่ได้สามารถตัดสินได้นะครับว่าตัวไหนแม่งเก่งที่สุดใน patch นี้เนาะเอาจริงแล้วแต่ละตัวมีความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับเลือกกันละกันว่าอยากเล่นสายไหนชอบสาย AOE ไหมชอบสายแบบทีเดียวมอนหายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคตัดสินใจกันเอาเองละกันสำหรับผมก็จะดับเพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยเนาะใครอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผิดพลาดตรงไหนขออภัยกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะไปแล้วนะครับไม่ค่อยตัดอะไรมากเนาะคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป